มาจ้ามาเที่ยววัดศรีดารามจ้าพี่น้องมาเด้อโอ้ยสวยงามพี่น้องสวยงามอีหลีสวยงามมากๆเลยพูล่ะพี่น้องเอ้ยฮ้อนยายวิภาฎาฮ้อนแดดพี่จ้า ปู่ศรีสุทโธวัดศรีดารามจ้าสวยงามพี่น้องเอ้ยพูล่ะโอ้ยวิวบรรยากาศ สวยงามมากๆเลยจ้า ยอดวิวสวยงาม มาชมเที่ยววัดกันจ้าพี่น้อง วัดศรีดารามยายวิภาดาว่าไปใจดอกมาตั้งแต่วัดศรีดารามนี่แหละจ้าสวยงาม สวยงามมากๆเลย สวยงามมากๆเลยโอ้ล่ะโอ้ยงามคักเลยเนาะงาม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 ฮะ
ใหญ่มาก
ใหญ่เด้ปลาปล่อยปลาก็มีแล้วก็อ่าซื้ออาหารให้ปลาก็มีสวยงาม สวยงามมากๆนี่แหละจ้ามาเที่ยวเด้อจ้าพี่น้อง มามาทำบุญกันจ้าพี่น้องใส่ละพ่อใหญ่เดียวไปแล้วบ่พ่อใหญ่เดียวไปแล้วบ่เธอไปเที่ยวใดสวยงามสถานที่ร่มรื่นกว้างขวาง ปลาเยอะเลยเห็นไหมมีปลาเยอะเลยเห็นไหมเนี่ย
ปลาตะเพียน
ปลาเยอะมาก ปลาตะเพียนปลาดุกปลาอ่าประมาณนี้ อันนี้ฝั่งนี้คนละฝั่งนะคะเรามาดูฝั่งนี้อีกมั่ง ฝั่งพ่อศรีสุโธอยู่ ฝั่งพ่อศรีสุโธเพิ่นอยู่เด้นี่พุ่นล่ะเอ้ยพี่น้องเอ้ยผู้ใดบ่เคยเห็นก็มาเด้อจ้า สวยงามอีหลีพี่น้อง สวยงาม สวยงาม สวยงามมากๆ
โอ้นะดูหน่อย
อืม
ตรงนี้เหมือนยูฟ่าเคยมาเลย
แม่นแม่นนั่นแหละที่พามาแต่ก่อน พามาไงแต่ก่อนพามา
ปล่อยปลาค่ะ ปล่อยทุกข์ปล่อยโศกปล่อยโรคปล่อยภัยค่ะหมอก็เพื่อสุข
มาปล่อยปลากันจ้าปิดไอ้ <laughs> มาให้อาหารปลาเนาะจ้าพี่น้องเรื่องอันนี้โอ้ยอ่อนซ้อนเด้พี่น้องเอ้ยพูดละอืม
น่ากลัว
สวยงามมากเลยลูกเขาไม่ให้กลัวหรอกเขาให้อาหารปลา โอ้โห
เปียก
โอ้ทางผีก็หลายเนาะนะอ้า
เออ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 เปียกเปียก
ว้าย อืม สุดยอดเลย
ยังเหลืออีกถุงหนึ่ง
เออ เปิด อ้า
โหโคตรใหญ่
อือหือ ไม่ธรรมดาเลยค่ะ
ไม่ไม่ เออเจอปูนึง
อ้าวพี่น้อง วัดศรีดารามจ้าพี่น้อง วัดศรีดาราม อ่า ทุ่งฝนจ้า วัดศรีดารามทุ่งฝนเนาะค่ะเนาะ โอ้ย มาให้อาหารปลาให้เพิ่นสวยงาม หลายหลายพี่น้องผู้ใดอยากมาทำบุญก็มาเด้อจ้าเด้อ อ้า <laughs> เพิ่นขี่กันขึ้น
ปลาดุก
จับหลังยังได้เลยน่ะ ลูบยังได้เลย เห็นมือคนบ่สิสวบมือคนซะ <laughs> สุดยอดเลย
เข้าตา หมดแล้ว
<laughs> หมดแล้วครับ โอ้ย แบบนี้ซื้อมาเป็นกระสอบกระเทบุ่มลงกระเจียงได้เนาะ กระสอบใหญ่ๆ
อันนี้คือห่างใช่ไหม ตรงนี้
ใช่ ตรงนี้หาง ฝั่งโน้นเสียน เสียนพญานาค
อยากลองจับ
ปู่ศรีสุโธ จ้า โอ้ย สวยงามพี่น้องเอ้ย สวยงาม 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 สวยงาม